สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็ยังอยู่บ้านลุงหานต่อจ้า พาท่านผู้ชมมาเบิ่งแบบบ้านอีกแบบหนึ่งเป็นทรงโมเดิร์นน้อย จิ๋วแต่แจ๋วจ้า ครบทุกอย่างในหนึ่งหลัง หลังนี้มีขนาด3x6 เมตร มีระเบียงด้านหน้าพร้อมจ้า มีห้องน้ำห้องครัว มีหนึ่งห้องนอน อยู่ในราคา 180,000 บาท ไม้ที่นำมาใช้ก็สิเป็นไม้เก่า ไม้เนื้อแข็ง ไม้รวมเนาะจ้า อย่างเช่น ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้จิก หรือว่าไม้เต็งเฮาเนาะ ไม้กุง หรือว่าไม้ตระกูลพวง เป็นต้นจ้า บันไดขึ้นบ้านก็สิมีอยู่2ขั้น เป็นบันไดหน้า8พื้นหน้า8เนาะจ้า ย่างสบาย ส่วนระเบียงก็กว้าง1เมตรจ้า มีม้านั่งยาวเลยจ้า เต็มหน้าบ้าน ด้านหน้าบ้านก็มีช่องหน้าต่างให้2ช่องจ้า ติดกระจกเนาะต่อไปชมในบ้านกันเลยจ้า ประตูด้านหน้าบ้านทางเข้าห้องก็สิเป็นประตูแบบบานเปิด เปิดเข้ามาก็สิเจอห้องโล่งจ้า ภายในห้องก็สามารถติดแอร์ คือพร้อมติดแอร์ได้เลย แล้วก็ไฟก็พร้อมติดตั้งใช้งานบนก็สิเป็นช่อง service ไฟ ช่อง service ไฟนี่น่าสิมีทุกหลังจ้า เพราะว่าสังเกตเห็นมีทุกหลังมองไปด้านหลังบ้านสุดก็สิเป็นเคาน์เตอร์ครัว ขวามือก็เป็นห้องน้ำ บ้านหลังน้อยน่ารักแต่ว่าภายในเพดานสูงกว้างโล่งดีจ้า แสงส่องเข้าทุกมุม ส่วนหน้าต่างของห้องก็มีฝั่งซ้ายมือ1ชุด ขวามือ1ชุด แล้วก็ด้านหน้าอีก2ช่องเนาะจ้าเนาะ รับแสงได้เต็มที่จ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดอิหยังเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามทางร้านได้จ้าแม่แค่แนบเบอร์ไว้อยู่ท้ายคลิปกับช่องคำอธิบายอยู่ใต้คลิปเนาะจ้าสามารถเลือกได้ทั้งสองหม่องเลือกเบิ่งได้จ้าแบบบ้านต่างๆที่ได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางร้านก็แจ้งว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าจ้าแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือว่าจั่งใดก็ตามตกลงกับทางร้านเนาะจ้าเนาะคุยรายละเอียดได้กับทางร้านโดยตรงจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเฮาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆจ้าคลิปหน้าสิเป็นแบบบ้านแบบใดอย่าลืมติดตามชมเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย